The key to success is to start before you're ready.
กุญแจสู่ความสำเร็จคือต้องเริ่มทำก่อนที่จะบอกว่าพร้อม แม่น้องแอนทวินขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะคะ
It's like so cold. They don't even have one heater.
หนาวเนอะ
Have coolers. That's a lot.
สวัสดีค่ะ ทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้องแอนทวินอย่างเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะแม่น้องก็มาอยู่ที่แอนนาแฮมนะคะ จะห่างจากบ้านเราประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลค่ะ เรานะคะตื่นกันมาตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะ เพื่อจะพาพี่ฟินพี่คายนะคะ มาแข่งฮอกกี้ในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ ทีมนะคะ เป็นเกมค่ะ แบบว่าแข่งแค่ สามสิบ นาทีนะคะ หนึ่งเกมค่ะ ทีมที่เขาจะมาแข่งด้วยนะคะ ก็มี แอล เอ King แล้วก็ Ducks นะคะ สองทีมนี้ที่พี่ฟินพี่คายเขาจะแพ้ตลอดเลยหรือไม่ก็เสมอนะคะ Ducks นี่จะเป็นทีมเจ้าภาพค่ะ และส่วนอีกทีมหนึ่งนะคะ ชื่อว่าทีม Ghost ค่ะ เขามาจากซานดิเอโกเลยนะคะ ทีมนี้นะคะเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะว่าเขามีความสามารถยังไงบ้างนะคะ เราไปดูข้างในด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ
ที่นี่นะคะมีทั้งหมด สี่ ไอซ์ริงค่ะ นี่เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เอาไว้ซ้อมยิมนาสติกลีลาค่ะ ดูเพลินมากๆเลย ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าๆนะคะ พวกเขาก็มาซ้อมกันจนแบบว่าใกล้ๆจะเสร็จแล้วค่ะ แสดงว่าเขาตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยค่ะ และที่นี่นะคะก็มีลานสเก็ตที่ได้มาตรฐานโอลิมปิกด้วยค่ะ หนึ่งลานนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลานนะคะ เขาเริ่มแข่งกันตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะ อันนี้จะเป็นของเด็กอายุ สิบสอง ปีนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนออฟฟิศด้านหน้าค่ะ เวลาเราเดินเข้ามาเราจะเจอที่นี่เลยนะคะ แล้วก็เป็นส่วนให้เช่ารองเท้าสเก็ตด้วยค่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตรงนี้เป็นชั้นสองค่ะ ที่นี่นะคะเพิ่งเปิดทำการมาได้ประมาณสี่ปีค่ะ
Wow.
ขนาดห้องน้ำยังสวยเลย
ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นด้านข้างค่ะ เพื่อนั่งกินนั่งชิลนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะยังเจ็ดโมงเช้ากว่าๆอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่น้องก็เข้ามาข้างในแล้วค่ะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะเขาก็จะเล่นแล้วค่ะ ทีมแรกที่จะแข่งนะคะก็คือ แอล เอ King ค่ะ กับพี่ฟินพี่คายนะคะ ทีมนี้นะคะ เราเสมอหรือไม่ก็แพ้ตลอดเลยค่ะ เรามาช่วยกันเชียร์นะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะเพื่อนๆนะคะ เริ่มแล้วค่ะ
นี่พี่ไข่ก็กำลังจะหมุนติ้วลงไปแล้วค่ะ แม่น้องต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะคะ แต่นี่มันเป็นกีฬาของเขาค่ะ อันนี้พี่ฟินกำลังเลี้ยงลูกไปอยู่นะคะ แล้วก็กำลังพยายามจะยิงปูมไม่เข้าค่ะ คือสองทีมนี้นะคะ เขาสู้กันสุดใจเลยค่ะ ล้มทะลักทะเลมันมากเลยนะคะ เกมนะคะ พี่ฟินพยายามจะยิงประตูนะคะ ยิงปูมไม่เข้าค่ะ กระแทกออกมาเพื่อนเขายิงเข้าไปเลยค่ะ เราเลยได้หนึ่งประตูนะคะ จากนั้นนะคะ แอล เอ King ก็แค้นฝังหุ่นค่ะ ยิงปูมเข้าไปเลย จากจุดนี้นะคะ ทีม Fire ก็ทำฟาวล์ค่ะ แป้ม แอล เอ King ก็เลยได้ยิงลูกโทษนะคะ ปูม ปูม เข้าไปแล้ว
เกมแรกนะคะจบไปแล้วค่ะแพ้นะคะสี่ต่อสองค่ะตามคาด
เจ็บจนชิน มันกินในหัวใจ
เกมที่สองนะคะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ Fire with Goose นะคะทีมนี้ไม่รู้เป็นยังไงค่ะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เขาแข่งด้วยค่ะ
เริ่มเกมมานะคะ แม่น้องยังไม่ทันพากยังไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ทีมไฟเออร์นะคะ ยิงไปแล้วค่ะหนึ่งประตู ทำเต้น ทำเต้น เดี๋ยวก็รู้ ประตูที่สองก็มาแล้วค่ะ ทีมนี้นะคะมาไกลจากซานดิเอโกเลยค่ะ คาดว่านะคะต้องขับรถมาประมาณสามชั่วโมงนะคะกว่าจะมาถึงที่นี่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะคิดว่าเขาต้องมานอนโรงแรมใกล้ๆที่นี่แน่นอนเลยค่ะ การป้องกันประตูนะคะ เราก็ต้องลื่นตัวไปขวางไว้อย่างนี้เลยค่ะ แบบที่พี่คายเป็นคนทำเนี่ยนะคะ
Wow.
กูสยิงไปได้หนึ่งประตูค่ะ
เกมที่สองนะคะ Fire ชนะไปห้าต่อสองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปนะคะส่วนใหญ่กับ Ducks นี่ก็คือเจ้าภาพที่นี่นะคะแล้วเราก็ แพ้เขาตลอดเลย นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง
ทีมนี้ก็ดูแล้วท่าทางเหนื่อยทั้งคู่แล้วค่ะ พอแข่งกันมาประมาณเกือบชั่วโมงติดๆกันแล้วนะคะ วิ่งไปวิ่งมากันให้ตับแตกไปข้างหนึ่งเลยนะคะ กว่าจะจบเกมอะค่ะ ดักส์ก็ยิงเข้าไปแล้วนะคะ
ยับเลยค่ะวันนี้ยับตามคาดนะคะ สองศูนย์ ค่ะแพ้ไปนะคะ เหงาหงอยส้อยเศร้าอุรา
ไม่มีชีวิตของใครที่ดีที่สุดต้องมีสะดุดต้องมีหลงทาง และวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Have a great day. See you next time.